และนี่คือการแข่งขัน The Ska Drag Bike นะครับผมซึ่งเราเอามอเตอร์ไซค์ทีมงานกับผมทุกคนนะครับมาแข่งกันที่สนามจริงๆนะครับมาแข่ง drag กันว่าใครจะเป็นเจ้าสนาม drag นะครับผมซึ่งการแข่งขันนี้นะครับใครเป็นผู้ชนะนะครับจะได้รับเงินรางวัลไป 30,000 บาทนะครับผม สนามนี้คือแบบเป็นสนามที่ปลอดภัยทุกคนได้มาตรฐานนะครับผมอยู่ที่วังน้อยนะครับผมแล้วเรามีพริตตี้จริงๆนะครับ
ประเด็นคือผมอยากจะบอกว่าดีจริง
ฮะ
หมายถึงสนาม
น้องบีฝากไอจีเลยครับผม
เบบี้บาร์บี้11นะคะ
นี่ โอเคเรามาดูมอไซค์ของแต่ละคนนะครับมาที่ของผมก่อนเลยมอไซค์ยามาฮ่า 15คันนี้สีทองแรงสุดใครเอาชนะผมได้ ให้ไปเลย
เวสป้านิวเอสโนเล็บยิป้า เวสป้า S125 ครับผมแต่บิดได้200อ่ะคันนี้ชื่อทองดีครับ
ทองดี
แต่ไม่ค่อยอาบน้ำเท่าไหร่เลย
อันนี้ของเท่เอง เป็นเวสป้า125 cc สีน้ำเงินด้านนี่เป็นสีที่เท่ชอบมากมีชื่อไอเหลี่ยม
ไอเหลี่ยมทำไมต้องเหลี่ยมวะ
มันไฟเหลี่ยมพี่
อ๋อ ไฟเหลี่ยม
ของผมครับเช่นเดียวกับเท่ครับเป็นรถเวสป้า S125 เหมือนกันครับ
ใช่ครับเขาป้ายยาผม
ครับผมไปป้ายยาให้เขาซื้อทั้งสองคนมานะครับชื่อน้องอบเชยครับผมล่าสุดตอนนี้ใครจะซื้อก็ผมขายที่ 40,000 บาทเอาไปเลยครับ
ขายไป
ร้อนเงินร้อนเงิน
ของผมยามาฮ่าดีท็อก
แอร์ล็อก
แอร์ล็อก155 ซีซี
โห
อันนี้ความสัมพันธ์ของผมคือหลุดจำนำ
ไม่มีเล่ม
ไม่มีเล่ม
แต่โอนมาจากเจ้าของแล้ว
ชื่อไอ้เจสครับเจสสิก้า
ของผมนี่ X Max เครื่อง300 ซีซี
โอ้ย
ถือว่าใหญ่สุดในบรรดานี้แล้วก็หนักสุดด้วยรวมถึงคนขับด้วย พูดเลยว่าคันนี้แรงที่สุดมอไซค์อาจจะไม่แข่งต้องใช้แลมโบกินี่แหละ เป็นไง
โอ้โหโคตรขิงโคตรขิง
ชื่อว่าน้องโรบอท
ถ้าเพื่อนๆเชียร์คันไหนก็คอมเมนต์นะครับเชียร์กันนะครับแต่ถ้าสมมุติใครนะครับอยากได้มอเตอร์ไซค์ R15 คันนี้นะครับวิธีง่ายๆคือสะสม NFT card ให้ครบ15 ใบแล้วรับไปเลยนะครับผมง่ายๆคือสะสม fan token แล้วก็สะสม NFT card นะครับเราจะได้ fan token มาจากไหนก็คือจากเพจ Bie The Ska หรือช่องของผมนะครับอาจจะมี QR code แทรกขึ้นมาหรือช่องอินฟลูเอนเซอร์อื่นๆอย่างเช่นเก๋ไก๋สไปซ์คิวเทโอป้าปื้มเวียโซนะครับก็จะมี QR code fan token แล้วก็สแกนแล้วก็สะสมเหรียญไว้นะครับแล้ววิธีที่2ครับผมสะสม NFT card ให้ครบ15 ใบนะครับผมเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างนะครับนี่วิธีการที่จะได้การ์ดมาก็คือ 1 คือวิธีการ AirDrop นะครับ AirDrop ก็คือเราสามารถไปสแกน QR code ที่เพจนะครับ Yamaha Society หรือเพจ Bie The Ska นะครับก็จะมีให้สแกนแล้วเราก็จะได้การ์ดแบบสุ่มขึ้นมาบางการ์ดก็จะหาง่ายบางการ์ดก็จะหายากส่วนวิธีที่2นะครับผมก็คือการสุ่มกาชาปองนะครับเราไปที่ www.bitkubnft.com นะครับแล้วก็เข้าไปที่ร้านค้า Bie The Ska หรือ The Ska Shop นะครับจากนั้นก็เอาเหรียญ fan token ที่ได้ตอนแรกนะครับเอาไปสุ่มก็จะมีการสุ่มทั้งใบที่ง่ายแล้วก็ยากนะครับยิ่งสุ่มเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะครับผมถ้าครบ15ใบก็เอามอเตอร์ไซค์ R15 ไปเลยครับผม แต่รางวัลนะครับไม่ได้มีแค่มอเตอร์ไซค์ R15 อย่างเดียวนะครับสามารถแลกเป็นอย่างอื่นได้ด้วยครับยกตัวอย่างเช่นครับนาฬิกากามินรุ่น Instinct Solar เสื้อกาดยามาฮ่า X Taichi เสื้อยืดสปอร์ต Heritage ครับกระเป๋าติดท้ายรถมอเตอร์ไซค์ครับมูลค่ารวมทั้งหมดมากกว่า 700,000 บาทครับผม นะครับสำหรับวันที่เปิดสุ่มกาชาปองนะครับคือวันที่ 10 ธันวาคม แล้วก็วันที่ 17 ธันวาคมครับเข้าไปสุ่มเยอะๆครับผม เดี๋ยวเราจับฉลากครับผมเพื่อแข่งกันครับ
อันนี้คือ
ได้ชื่อใครก็คู่คนนั้น
อันนี้คือชื่อใครก็แข่งกับผมเลย
จับแข่งกับใคร
อะไรเนี่ย
ไม่ดีดวงไม่ดีนี่
เฮ้ยเอาไปเดียว
แข่งใคร
ตอฟฟี่
ใครอะ
ตอฟฟี่
บาเบา
ไอ้คู่กันคู่กันใคร
ยาว
ก๊อฟ เราแข่งกัน
ครับผมเฮฟวี่เวท
เฮ้ย เฮ้ย โอเคครับคู่แรกนะครับมาร์คกับเท่นะครับผมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับแข่ง2ใน3นะครับใครเร็วที่สุดคือผู้ชนะนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับไฟต้องขึ้นหลอดที่3ก่อนถึงจะออกได้นะครับแต่ถ้าออกก่อนฟาวก็ถือว่าแพ้รอบนั้น
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราตัดสายเบรกก่อน
ตัดสายเบรกโอเคฮะ
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
มาร์คชนะไปนะครับด้วยความเร็วนะครับ 19.6 ครับผม
ส่วนเท่ได้ 23.5
โอเค
เป็น 20 วิเลยทีเดียว
รอบที่2นะทุกคนโอกาสสุดท้ายของเท่แล้วนะ
เอาหน่อยเพื่อน
เอาหน่อยเอาหน่อยพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
อุ้ยมาร์คนู่นอ่ะ
19นิดนึง
19 23เหมือนเดิม
23สรุปเท่แพ้นะครับผมมาเข้ารอบนะครับ
ตัวขับหรอตัวขับ
นะครับ
ตัวขับว่ะ
เมื่อกี้จะจอดแล้วลงมาวิ่งนะ
เฮ้ยคู่ต่อไปครับผม
ตอบโอเคไหมคะ
โอเคครับกำลังใจดีครับผม
โอ้พ่อหนุ่มโล่งเลยโล่งเลยเติมหน่อยเติมหน่อย เติมหน่อยเติมหน่อย
เอาจริงๆ
เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย
ต้องตัดสายเบรก
อย่ามายุ่งกับรถกู
ไม่งั้นรถไม่แรง
รถอาการเป็นไงบ้างตอนนี้
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
เติมหน่อยเติมหน่อย
เติมหน่อยเติมหน่อย
เติมหน่อย แมสกินได้อะ
ไม่หิว
พี่เกมพร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
สู้ๆนะ
เฮ้ยตากล้องยิ้มอะไร
อะไร
โอเค
ชงให้เต็มที่เลยอ่ะเดี๋ยว
คู่ระหว่างเกมกับก๊อฟนะครับผม
เชียร์พี่ก๊อฟเว้ย
เชียร์เกมเว้ยเกม
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
เกม
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
ผลมันชัดเจนผลมันชัดเจนขาดพี่ก๊อฟลักษณะเหมือนนินจาเต่าขี่รถอ่ะ
เฮ้ยไอ้เกมชนะโอ้ยไม่ใช่ไอ้ก๊อฟชนะแค่เสี้ยววิ
โอ้ย
เสี้ยววิ
ไม่ถึงเสี้ยววิด้วยซ้ำเอาจริงๆ
เฮ้ยกับ 26.7 นะทุกคน
อันนี้เดือดอันนี้เดือด
นิดเดียว
นี่สูสี
นิดเดียวชนะเลยเกม
เดียวชนะเลยเพื่อน
มึงไม่ต้องฟัง
ถอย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 มึงถอยก่อนดิ
ขอโทษครับช่าง
ไม่ถึงเสี้ยววิ
เฮ้ยจริงเหรอ
1.00 เฮ้ยพี่ก๊อฟต้องไวกว่านั้นเลยพี่ไป
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
ผ่านแล้ว
โอ้ยพี่ก๊อฟไม่รอนะ
ได้เท่าไหร่ฮะ17โอ้ยแรงสุดนะฮะตอนนี้17เร็วนี้นะครับ
ทำไมถึงเลย
ไม่ถึง402 เมตรครับได้17วินะครับก๊อฟชนะขาดนะครับผม2รอบ
ตอนแรกนึกว่าสูสีที่ไหนได้รถกูก็อ่อนเหมือนกันนี่หว่า
ตอนแรกลองรถเฉย
คู่ที่3ครับเป็นน้องบี้กับน้องใครวะน้อง
ดูก็รู้ว่าใครเสียเปรียบ
ขอหมดปากขอหมดปาก
เอาไว้เอาไว้
มาเลย เดี๋ยวผม
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
ดอกรถบินไม่ได้
กูเชื่อว่าของเขาตกใจ เชื่ออย่างนั้น
เอาว่ะ
ไม่ไว้หน้ากันเลย
พี่อันกดไป 24.0
ของพี่บี้
18.2
คือตะกี้คือเหวอไหมตะกี้ก็ตกใจไหมตั้งใจยกล้อ
ไม่ได้ตั้งใจมันลอยได้ไง
ลอยแรง เหมือนอยู่กับรอยสนาพิตตี้แล้วนะเมื่อกี้
ยังตกใจอ่ะกูงงเหี้ยล้อยกได้ไงวะ
ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย
มาเยอะไป
Round 2พี่อัน 23.4 จานบี้ 17.6 เร็วกว่าเดิม
เพราะว่าตอนแรกยกล้อสูงไปหน่อย
เอางี้ไปชิงกันสองคนเลยที่เหลือไม่แข่ง
โอ้ทุกคนสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้แต่เวลาผมไม่แย่แต่เวลาพี่บี้ดีกว่า
ยกล้ออีกแล้ว ต้องกดหน้าปะวะ
รถมันแรงอ่ะต้องกดหน้าเฮ้ยโหรถมันแรงอ่ะ
โอเคครับเข้ารอบแล้วทุกคน
ตอนนี้มีเข้ารอบนะครับมีผมมาร์คมีก๊อฟแล้วก็คนแพ้นะครับที่เวลาดีสุดก็คือเท่นะครับมี4คนเดี๋ยวเราจะมาจับคู่กันอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเตรียมคนเข้าสู่รอบชิงครับผม
จับฉลากแข่งขันนะคะ
โอเคครับ
และพี่บี้จับได้ก็คือ
เรียบร้อย
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน
เดี๋ยวกูรู้เลยว่าความห่างเป็นยังไง
และอีกคู่หนึ่งก็คือมาร์คกับก๊อฟนะครับผม
รอบนี้เป็นไงฮะคุณเท่
รอบแรกที่จริงผมอ่อนให้คุณมาร์ค
ทำไมอ่ะ
จริงแล้วผมโมงแล้วนี่ช่างผมพร้อมแล้ว
เบิ้ลให้ดูที
เฮ้ยแน่
ไม่แน่ผม burn ยางได้คุณมาร์ค
น้ำ
ไหมคะ
น้ำครับ
กรอกเข้าไปในนี้เลยครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ กินไม่ค่อยได้ว่ะ อันนี้ก็มาจากชนะแล้ว
เฮ้ย เติมพลังเติมพลัง รอบนี้เรามาดูกันว่าพี่บี้จะยกสูงขนาดไหน
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
รู้เลยว่าขาดเป็นไงเอาจริง
พี่บี้กดไป 17.8 ครับส่วน ไอเท่ 23.1 ไออ่อน
สุดแล้วสุดรถแล้วหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
เฮ้ยเท่ดีกว่ารอบที่แล้ว
พี่บี้เท่าไหร่นะ 17.6 พี่เท่ซัดไป 23.1
สรุปว่าดีกว่าเดิมทั้งคู่รอบนี้
รถเริ่มร้อนเครื่องเริ่มร้อน
และตอนนี้นะครับผู้ที่จะเข้าไปรอชิงชนะเลิศคือบี้เดอะสกา
เอาเรื่อง
จริง
เอาให้ได้ เจสสิก้า ไม่เอาดีกว่านี่มันชอบแกล้ง เจสสิก้ามันชอบแกล้ง
นิสัยไม่ดี
ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
แดงไอ้ก็ฟาว
ไม่ดีเลย
ฟาวฟาวฟาวครับโอ้โหน่าเสียดายเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
ทำให้ดูเฉยๆว่าฟาวเป็นแบบนี้
อ๋อ
ฟาวกูไม่รู้กูออกตัวเร็วไปหน่อย
พร้อมนะทุกคน เอาใหม่นะฮะคุณมีโอกาสแค่ครั้งเดียวแล้วคุณก็ไม่แพ้คุณแพ้เลยนะโอเคครับ
ฝั่งนี้พร้อมนะคะฝั่งนี้พร้อมนะคะ
เฮ้ยเอาไว้
เอาดิ
ผมไม่ได้ผม
เฮ้ยพี่ก๊อฟมา
โอ้โห
ผมแม่งมา
อย่างนิ่งเลยว่ะ เฮียอุ้ย
2 วิอุ้ย2 วิ
เอาเว้ย
เท่าหนึ่ง
เท่านะทุกคน ทุกคนครับนี่คือรอบตัดสินของก๊อฟและมาร์คนะครับใครชนะรอบนี้เข้าไปสู่รอบชิงเพื่อชิงกับผมเลยนะฮะต้องถามน้องบีน้องบีเชียร์ใครครับ
เชียร์พี่ก๊อฟดีกว่าค่ะ
ทำไมฮะ
เพราะว่ารถน่าจะแรง
นี่โอเคเชียร์คนที่แบบน่าจะชนะกว่ารถแรงกว่านะครับน้องบี
จะชนะไหม
เอาแล้วดูฝั่งนี้
พี่โบ พี่โบ พี่โบเห็นไหม
สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ เมียดุเมียดุคนนี้เมียดุ
พร้อมไหมคะ ฝั่งนี้พร้อมไหมคะ
เฮ้ยมาออกลูกเยอะวะ
เฮ้ยสูสีนะทุกคนสูสีนะ
ไปพี่ก๊อฟดี
17
อุ้ยห่าง2 วิเลย
2 วินะฮะโอเคออกดีนะฮะแต่แรงปลายไม่ถึงนะฮะและผู้ที่จะเข้าไปชิงกับผมก็คือกอฟฟี่ครับผม โอ้สูสีโอเคครับ ไปรอบชิงครับผม
คือถ้ารอบนี้พี่บี้ชนะก็ชนะเลยแต่ผมหวังว่าพี่ก๊อฟจะเอาคะแนนกลับคืนมาได้นะครับผม
พร้อมไหมคะ
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
พี่บี้วูบเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โห
เที่ยววิ่งจริงทุกคนออกตัวนิดเดียวแล้วคนเนี้ยกลางเหมือนพี่ก๊อฟมาดีรอบนี้แต่ว่าไปแพ้จอท้ายอีกแล้ว
และผู้ชนะที่จะได้รับรางวัล Drag Bike ในค่ำคืนนี้ก็คือคุณบี้เดอะสกาครับผม
ยาวยาวยาว แกก่อน แล้วในข้างหน้าครับผมอยากให้เราแข่งอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปหรือใครที่คิดว่าแน่แล้วแข่งเร็วกว่าผมนะ drag เร็วกว่าผมคอมเมนต์บอกแล้วจัดท้ามาเลยครับผมจัดให้ครับผมแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมยิ้มยิ้มกันนะครับผมบ๊ายบายลาไปก่อน